ไร่ของนายแดงและนายเขียวปีนี้อ้อยราคาดีนายแดงปลูกอ้อยแตไงไร่นายเขียวก็ปลูกอ้อยแค่เนี้ที่เหลือปลูกลำไยกล้วยข้าวโพดขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวสมนุนไพรแล้วก็ไม้ยืนต้นนายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขายได้เงินไปซื้อปลากลับมากินที่บ้าน<อ>ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้านนายแดงใช้ยาฆ่า,มาแมลง เป็นพิษนายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเองปลอดภัยนายนแดงป่วยต้องไปโรงพยาบาลนายเขียวป่วยไปหน้าบ้านมีสมุนไพรวันดีคืนดีอ้อยล้นตลาดราคาตกนายแดงกลุ้มนายเขียวไม่กลุ้มเพราะถึงอ้อยราคาตกก็มีกล้วยข้าวโพดและลำไยที่ราคาดีกําไรได้มาก็เพิ่มเป็นหลวงพ่อเห็ดมีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่ ไม่เหลืออะไรเลยต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมืองนายเขียว <N ic ill> ทำเกษตรประนีตนายแดงทำเกษตรเชิงเดียว